โอเคนะครับทุกคนอ่าล่าสุด Anime Reborn ได้อ่าประกาศ trailer ของอัปเดตสองเข้ามานะครับผม พี่ยังไม่ได้ดูเลยมา ดูไปพร้อมกันฮะ อ่ะใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux กดพรีเมียม game pass ซื้อ ไอ ดี เกม บริการรับฟาร์มต่างๆนะฮะผม ขอแนะนำร้าน STARBUX Store นะฮะผม ร้าน STARBUX Store มีบริการรับฟาร์มเพชร ขายไก่เพชร ไก่ mythic ไก่เทพ อีกทั้งยังมีบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม ที่สะดวกและรวดเร็วในการใช้งานนะครับผม เพียงแค่เข้ากลุ่ม สิบห้า วันก็สามารถเติม Robux ไปใช้จ่ายได้เลย กดลิงก์ใต้ description ได้เลย อ่า อัปเดต อัปเดตน่าจะเป็น raid นะครับ อ่า อย่าง อย่างที่พี่เคย spoil ไปใน Discord ว่าอัปเดตต่อไปเป็น raid นะฮะ อ่า อย่างที่เคยส่งให้ดูครับ เป็น อ่า Black Clover ใช่ไหมเรื่องนี้ มียูตะแอตตา โอ้ ด่านสวยนะเนี่ย เยแอตตา โหรังปีศาจ น่าจะตีเป็นกลวยปะ เอ้ยไม่ยูตะอะไรวะยูโน่ปะตัวนี้ เรียกยูตะเฉยต้นเกม เอ้ยต้นเกมอะไรต้นคลิป โอ้โหไปหมดแล้วสมองสมอง เอ้ย อันนี้น่าจะตีเป็น cycle อ่ะพี่ว่า หรือไม่ก็ตีเป็นลายปะตีเป็นทางตรง เฮ้ย ไอมันชื่ออะไรแล้วตัวเนี้ย เฮ้ยโคตรคิดถึงเลยอ่ะ เย้อันนี้ตีเป็น cycle แน่นอนครับ skill เมื่อกี้ เอ๊ะ เฮ้ย เท่ เท่อยู่นะ เฮ้ย โอเคครับ อัปเดต tomorrow นะครับ อัปเดต อัปเดตพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิบสอง พี เอ็ม อี เอส ที ก็อาจจะอัปเดตคืนนี้เที่ยงคืนครับ น่าจะอัปเดตคืนนี้เที่ยงคืนครับ ก็คือ สิบสอง พี เอ็ม ก็เท่ากับ สิบสอง เอ เอ็ม บ้านเราก็ คืนนี้บ้านเราอะพี่ว่าน่าจะใช่ครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืน น่าจะวันนี้ เอ๊ะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกคนเห็นอะไรไหม ที่ขี่หรอ เฮ้ย เอาว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย แต่เอฟเฟกต์สวยอยู่นะทุกคน ถือว่าโอเคเลยครับ เอฟเฟกต์สวยมาก โมเดลก็สวยอะ เหนื่อยกันอีกแล้วสินะ อัปเดต raid โอเค สวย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  สวยทั้งแอตตาสวยทั้งยูโนเลย โอเคแล้วก็ได้มีโค้ดใหม่ด้วยนะครับผมเป็นเอ่อ หนึ่งหมื่น red ticket นะครับสิบ reroll แล้วก็หนึ่งพัน gem อีกโค้ดนึงจะเป็นห้า reroll นะครับแล้วก็ห้าร้อย gem นะฮะเดี๋ยวพี่จะโยนโค้ดใส่ไว้ใต้ description นะครับผม โอเคยังไงวันนี้เดี๋ยว วันนี้เราจะไปเป็นชาวประมงก่อนนะครับเราจะเป็นชาวประมงรอ map อัปเดตละกันเพราะพี่มั่นใจ มากว่าจะอัปเดตคืนนี้เที่ยงคืน ยังไงก็เจอกัน next time ครับ See ya.